สิ่งมีชีวิตประหลาดครึ่งตัว ลักษณะคล้ายกับโครงกระดูก กะโหลกซ้อนกะโหลก กับ Bonesworth นั่งเล่าเรื่อง Bonesworth เป็นสิ่งมีชีวิตโครงกระดูกที่ขาดครึ่ง ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากในภาพเลยว่า มันไม่มีท่อนล่าง และมันมีกะโหลกสองกะโหลกรวมกันเป็นหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกกันว่ากะโหลกเปลือกนอกและกะโหลกเปลือกใน และเขายังบอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ด้วย ในรายละเอียดนั้นเขาบอกว่ามันนั้นจะชอบอาศัยอยู่ในห้องที่มันมีของรกมาก หรือว่าห้องเก็บของ และสิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันมีคนเจอ และก็มีการถ่ายภาพได้ถึง 4 ภาพด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมรวบรวมมาได้เพียงแค่ 3 ภาพเท่านั้น ส่วนอีกภาพหนึ่งผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เขาบอกว่ามันอาจจะถูกลบไปแล้วก็ได้ ซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้ เขาถูกจัดอยู่ในประเภทเทเกะเทเกะนะครับ เทเกะเทเกะคือสิ่งมีชีวิตครึ่งเดียว ก็คือไม่มีท่อนล่าง หรือมีแค่ท่อนล่าง ไม่มีท่อนบน สิ่งมีชีวิตครึ่งตัวนะครับ เขาจะเรียกว่าเทเกะเทเกะทั้งหมดเลย ซึ่งเทเกะเทเกะไม่ได้มีเพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันเคยมีเทเกะเทเกะในตำนานญี่ปุ่นมาแล้ว ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดู ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง หรือว่ากดที่ปุ่มตัว i นะครับ เรามาดูทางด้านนิสัยและก็ประวัติของมันกันดีกว่าครับ นิสัยเขาบอกกันว่ามันจะมีนิสัยที่ค่อนข้างดุร้าย เมื่อมันรู้ว่ามันนั้นตกอยู่ในอันตราย แต่มันจะไม่ค่อยทำอะไร ยกเว้นจะหลอกหลอนคนที่เข้าไปใกล้มัน หรือก็ให้คิดง่ายๆ ก็เหมือนกับผีหรืออะไรบ้านเรานั่นแหละครับ ที่จะหลอกคนอย่างเดียว ไม่ค่อยจะทำร้ายคนสักเท่าไหร่ และ Bonesworth ก็ยังมีตำนานมาค่อนข้างเก่าแก่แล้วด้วย กับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ ตำนานเขาได้เล่าต่อกันมาอย่างช้านานว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่เขานั้นเป็นมนุษย์ที่ผิดปกติ หรือว่าไม่ครบ 32 ประการนะครับ โดยที่เขาไม่ครบ 32 ก็เพราะว่าเขานั้นมีกะโหลกหรือว่ากะโหลกศีรษะซ้อนกันนั่นเอง ก็เหมือนกับในภาพนะครับ และเขาก็บอกว่ามันเป็นปมด้อยและมันดูทุกข์ทรมานมาก เขาจึงตัดสินใจไปนอนที่รางรถไฟ แล้วก็รอให้รถไฟทับร่างของเขาอย่างช้าๆ ก่อนที่จะสิ้นใจและเสียชีวิตไปในที่สุด แต่ด้วยความแค้นที่เขาต้องเกิดมาแบบนั้น และเขาก็ถูกเพื่อนล้อ หรือในสังคมสมัยนั้นไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ มันจึงกลายเป็นภูตผีและก็ไปล้างแค้นหลอกหลอนคนที่เคยว่าร้ายให้เขาและก็จะฆ่าชีวิตของเขาโดยการมันนั้นจะใช้กระดูกหรือมือของมันดึงร่างของผู้เสียชีวิตให้ขาดครึ่งให้เป็นเหมือนกับมันอันนี้ก็เป็นตำนานแรกที่เขาเล่าลือกันมา ซึ่งแน่นอนครับผมพูดว่าเป็นตำนานแรกมันก็ยังมีตำนานอื่นอีกอย่างแน่นอนนะครับ ตำนานต่อมาเขาบอกว่ามันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตมาจากนรกหรือว่าเป็นภูตเป็นผีที่ออกมาจากนรกนั่นเอง ในวันฮาโลวีนหรือวันฮาโลวีนนะครับฝรั่งหรือต่างประเทศเขาจะเชื่อกันว่ามันนั้นจะเป็นวันปล่อยผี เพียงแค่วันเดียวนะครับและหลังจากนั้นภูตผีก็จะกลับไปที่เดิมแต่ในเคสของบอนเวิร์ดนี้มันไม่สามารถกลับไปได้เพราะว่าเขาบอกกันว่าความเชื่อของเขานั้นนรกจะเปิดเป็นหลุมขนาดใหญ่และภูตผีจะออกมาจากหลุมนั้นและเมื่อถึงเวลาภูตผีก็ต้องกลับไปที่หลุมเดิมและลงกลับสู่นรกก่อนที่นรกจะปิดแต่เขาบอกกันว่าบอนเวิร์ดนั้นลงไปได้เพียงแค่ครึ่งล่างก่อนที่ประตูจะปิดเลยทำให้ประตูหรือแผ่นดินหนีบตัวของเขาให้ขาดครึ่งมันเลยกลายเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็สรุปง่ายๆนะครับคือ มันจะมีหลุมขนาดใหญ่ให้ภูตผีนั้นออกมาพอออกไปแล้วเมื่อถึงเวลาก่อนที่นรกจะปิดทุกตัวก็จะต้องลงกลับไปที่หลุมเดิมแต่บอนเวิร์ดจะวิ่งลงหลุมไปแล้วแต่ประตูนรกกลับปิดก่อนทำให้ประตูนรกหนีบตัวของมันจนขาดครึ่งอันนี้ก็เป็นอีกตำนานหนึ่งนะครับ แต่ไม่ว่าจะมีตำนานเป็นร้อยๆตำนานหรือพันๆตำนานก็ตาม วิทยาศาสตร์ก็คือสิ่งที่มนุษย์เชื่อถือมากที่สุดนะครับผมจะนำทฤษฎีต่างๆมาเชื่อมโยงต่อกันและก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดเท่านั้นนะครับเริ่มจากทฤษฎีแรกนะครับเขาก็บอกกันว่ามันนั้นเป็นผีจริงๆแต่เป็นเพียงการจินตนาการของเด็กเพราะเด็กนะครับจะมีเขาเรียกว่าเพื่อนในจินตนาการค่อนข้างเยอะหรือในภาษาอังกฤษก็คือ imaginary friend นะครับหรือเพื่อนในจินตนาการซึ่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้เขาบอกกันว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เด็กคนหนึ่งเขานั้นมีเพื่อนในจินตนาการในลักษณะประมาณนี้และเขาก็นำไปเล่าทำให้เพื่อนในกลุ่มเขาหรือเพื่อนที่โรงเรียนต่างเชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตที่เด็กคนนี้คิดขึ้นน่ะมีอยู่จริง อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยพูดอะไรเพื่อนพูดอะไรก็เชื่อง่ายนะครับ ส่วนทฤษฎีต่อมานะครับ ก็เชื่อมโยงกับ Trevor Henderson อีกเช่นเคย Trevor Henderson เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็น artist หรือนักวาดภาพภูตผีปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับ ทำให้เขานั้นไม่ว่าจะมีการพบเจออะไรที่มันแปลกประหลาด ไม่ว่าจะเป็นผีปีศาจอะไรประมาณนี้ เขาก็จะถูกลากไปเชื่อมโยงเกี่ยวกันตลอด อันนี้ก็เช่นเคยครับ เขาก็บอกกันว่ามันอาจจะเป็นการวาดภาพของ Trevor Henderson อีกเช่นเคยนะครับ และก็หลายๆคนนะครับ ก็เชื่อว่ามันเป็นของ Trevor Henderson นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Imaginary Friend นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ Trevor Henderson ด้วย ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้นมีจริงหรือไม่ หรือไม่มีจริงอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากมีข้อมูลหรือคำพูดที่ผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
และคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และคลิปวิดีโอหน้า อยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ